อันนี้จะเป็นบรรยากาศตั้งแต่ลานจอดรถนะคะ มีคนที่เดินเข้ามา แล้วก็มาที่จุดนี้ก่อนนะคะ มาที่จุดนี้แล้วก็มารับบัตรคิว มีอสม.มาช่วยงานค่ะ วันนี้ของตำบลอะไรคะ
นนคูนค่ะ
นนคูนโอเค
เชิญเลยครับ
จุดจากข้างนอกก็เข้ามาข้างในเป็นจุดวัดความดัน อันนี้เป็นจุดวัดความดันซ้ำ เป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือยัง ใกล้จะผ่านหรือยัง
นั่งเลยค่ะ
<laughs> บรรยากาศสบายๆนะคะวันนี้ เพราะว่าเป็นนัดเข็มที่2
คุณจตุพรแก้วอินทา
ค่ะ อันนี้คือคนที่ฉีดแล้วรอ observe นะคะ observe ครึ่งชั่วโมง แล้วก็มีกาชาดจิตอาสามาช่วยนะคะ สำหรับน้ำดื่มก็จะมีบริการอยู่ทุกจุด คนที่ครบแล้วก็ จะได้ใบรับรองนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นจุด observe เตียงเต็ม <laughs> เรียบร้อยค่ะ หลังจากผ่านจุดนี้ก็ออกไปได้เลย ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศจริงของจังหวัดเรานะคะ วันนี้ป้าปอมาเป็นผู้ให้บริการนะคะ ผู้รับบริการก็ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยก็เคยมาแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ไม่ยุ่งยากเหมือนครั้งแรกเลยค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาบรรยากาศมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ